คาร่า เดเลวีน ออกมาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารโวกสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการเข้ารับการบำบัดการใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์หลังจากมีปาปารัสซี่ถ่ายภาพของเธอที่มีสภาพทรุดโทรมเมื่อปีที่แล้ว โดยคาร่ากล่าวว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เธอฉุกคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปาร์ตี้อย่างหนักหลายสัปดาห์ที่เกาะอีบิซาเพื่อฉลองอายุครบ สามสิบ ปี และต่อด้วยเทศกาลศิลปะและดนตรี Burning Man ที่เธอรู้ข่าวการเสียชีวิตของคุณยายและเมทกาล่าซึ่งเธอปาร์ตี้สุดเหวี่ยงจนหมดสติ แต่กลับต้องไปร่วมงานศพต่อด้วยสภาพที่แม้แต่ตนเองก็ยังรับไม่ได้ ส่วนประเด็นที่ปาปารัสซี่ถ่ายภาพของเธอที่สนามบินแวนไนส์ในลอสแองเจลิสทำให้หลายคนเป็นห่วง เพราะด้วยสภาพของเธอนั้นโทรมเป็นอย่างมาก โดยคาร่าบอกว่า ตอนนั้นฉันยังไม่ได้นอน สภาพฉันดูไม่ได้เลย มันน่าผิดหวังเพราะฉันคิดว่าฉันกำลังสนุก คุณรู้ไหม บางครั้งเราก็ต้องเช็คสภาพความเป็นจริง ดังนั้นรูปเหล่านั้นเป็นอะไรที่ฉันรู้สึกขอบคุณ